สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ บ่าวเดชพากินเที่ยวมื้อนี้สิพาเดินทางไปต่างประเทศพี่น้อง อยู่ใกล้ๆบ้านบ่าวเดชนี่นะครับ เดี๋ยวบ่าวเดชสิพาไปไส ติดตามนะครับมื้อนี้ครับบ่าวเดชพากินเที่ยวครับ เดินทางไปพร้อมครับวันนี้บ่าวหมานเราครับ ไปทำกันครับวันนี้ครับ ตอนนี้มายอดแยกท้าภาษีครับพี่น้อง เราก็สีเลี้ยวขวา เขาอำเภอเดชครับ
ไปเดทก่อน
ไปครับพี่น้องเดินทางกันต่อครับ พอมาหอดเดียเท่ากับได้ มาเซ็น บุญทลิกครับพี่น้อง แล้วไปบุญทลิกจากเดชไปประมาณ
สามสิบกว่าโล
สามสิบห้าโลครับ เดินทางกันต่อเลยครับ ตอนนี้เรากำลังสิเขาอำเภอบุญทลิกครับพี่น้อง แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับผ่านไม่ได้ครับสีมาอำเภอบุญทลิกครับคือ เขาปุ่นเศร้าเนาะบามันเนาะครับเดี๋ยว บ่าวเดช กับบ่าวมันครับสีมาไปกินกับปุ่นเศร้าครับพี่น้องกับปุ่นเศร้าบุญทลิกขึ้นซื้อของขึ้นซื้อบุญทลิกครับ มานะพี่น้องตอนนี้เขาหอดร้านกับปุ่นเศร้านะครับบุญทลิกครับ นี่ครับเดี๋ยวพามากินกับปุ่นเศร้าครับวันนี้ ประมาณกำลังเลือกพักครับนะครับบรรยากาศร้านครับ
เอาเบิร์ดครับ
เออสร้างสร้างสร้างได้สร้างไปแล้วปะ
ตามแล้ว
โอ้ผักสดๆเลยครับแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดข้าวปุ้นครับเฮ็ดสดๆตลอดเลยครับ ร้านอยู่ บุญทลิกนะครับก่อนเขาบุญทลิกเนาะแม่นบ่เห็นไหม ครับก่อนเขาบุญทลิกครับ หลังจากออกจากน้ำร้อนครับเรามาล้างน้ำเย็นต่อ ตามฉบับตามสูตรของ จริงๆ เอามามึงบ่าวมันครับยัดแล้วครับบานนี้ ขอบคุณเศร้า อือเป็นไงเป็นไงเราฉายเป็นไง ยอดปะ บ่บ่ออก หาพี่น้องไหม มาเดี๋ยวใส่กันครับ โอ้ เดินทางมาบุญนรีครับผ่านไปไหนครับนี่ครับ คือบุญเศร้า อู้เกี่ยงเลยครับพี่น้องแบบบุญโลนึง <laughs> ครับ เอาพี่น้องหลังจากเอ่อกินข้าวปุ้นครับเมื่อกี้ ครับบ่าวหมานครับ เดี๋ยวนี้เขาเดินหน้ากันต่อแล้วครับ ไปเลยครับครับบ่าวเดียวนะกินเดียวครับมื้อนี้ไปประเทศลาว
ไปมาเพิ่นอะไรพระเอกเพิ่นไปหลายอยู่เด้
นะพี่น้องตอนนี้เขาก็สิเขาเขต
เขียนตำรวจจับแล้วบ่
อ่า เขาเอิ่นเขตสองตะอูเนาะ
อืม
ครับก็ต้องมีด่านจุดตรวจนะครับของตชดสองสองหานะครับ
จุดตรวจ
เพื่อความปลอดภัยนะครับของนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ยังเป็นตลาดฟังไทยเลยครับพี่น้องตลาด
ภาคขึ้น
อ่าทางขึ้นสองตะอูนะครับอันนี้ตลาดของฟังไทยนะครับก็จะมี
หลายอย่าง
อ่า
กลับมา
เพื่อนบ้านเนาะจะมี
กลับมากลับมาสิแวะ
คนจาก ลาวเนาะครับเนาะมาหาซื้อของคือกันคือคือคือเฮาที่ไปเขานี่นะครับไปประเทศลาวนะครับ
หัวลาว
ก่อนเขากระทั่งกระสีอาจจะกู้ขาแน่หน่อยนะครับพี่น้องเนื่องจากว่ามีฝนตกฝนยังตลอดเวลานะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศอ่า
อ้าว
ทางขึ้นสองตะอูนะครับ
รถ
รอยต่อระหว่าง ไทยกับลาวนะครับ
รถก็สิจอดหลายเป็นธรรมดา ผู้คนหลายดีมึง
อันนี้เป็นบรรยากาศ
คนเยอะครับคนเยอะ
จอดรถนะครับที่พี่น้องฟังไทยนะครับมาจอดก่อนที่ขามไป ช่องตะอูนะครับ วันนี้ถือว่า คนหลายมากๆนะครับ นี่ครับตอนนี้เอามาหอดเอ่อ ทางเขาสองตะอูแล้วพี่น้องนี่คือจุดผ่อนปลนนะครับระหว่าง ไทยกับลาวครับมันนี้กันที่คนหลายเนี่ยเพราะว่า เป็นวันหยุดนะครับเดี๋ยวเราขอไปให้เลยครับ พอย่างเข้ามานะครับก็สิพบกับ เจ้าหน้าที่ฝั่งเพื่อนบ้านนะครับก็สิ เหมือนอยู่ฝั่งไทยนะครับก็สิมาอำนวยความสะดวกให้ นักท่องเที่ยวนะครับ เดินทางขามาเที่ยวช่องตะอูนะครับ อันนี้จะเป็นรถ ซาเล้งนะครับของ เพื่อนบ้านนะครับประเทศลาวนะครับ ก็จะมาบริการ คนละสิบบาทนะครับ
ครับผม
แม่นไหมครับ
บาทครับ
คนละสิบบาทครับ ผมจะเดินทางเขาไป ช่องตาอูครับ อันนี้เป็นหอยยังครับเนี่ย
หอยหน้า
หอยนานบ่
ขี่กระต่ายนี่
อู้พี่น้องขายไหมครับเนี่ย
โลห้าสิบ
ประมาณสิบแล้วครับน้อง ไปไปไปหามาใส่ครับ อยู่อยู่นี่บ่อยู่
โอ้อยู่ค่ะ เขางมน้ำหน้าแสง
อ๋อครับ ไปเดี๋ยวจะลองดู นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นบรรยากาศนะครับตลาด ฝั่งลาวนะครับตลาดสดนะครับวันนี้ที่ว่าคึกคักแห้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เขาได้ไก่นะครับไก่ ของลาวนะครับ นี่ครับพี่น้อง ชื่อชื่อหยังเกาะ
เด็กชายจรุวัฒน์คำคูณครับ
สารวัตรคำคุณไป พี่น้องไปต่อเลยครับ
นั่งทำอาหารเลยนะ ทำอาหารซื้อของมาทำอาหาร
ครับพี่น้องก็จะมี บุหรี่นะครับหรือว่ายาสูบเนี่ยครับขายนะครับ ขาย ลายยี่ห้อครับ อู้ครับมาสะดุดตาสาวสาวขายยาสูบ ขายไหนครับนี่ มาหมานถามน้องเขาดู ขายขายขายไหนครับ
ไม่ได้แล้วค่ะ
ราคาโอ้ครับนี่ครับเป็นแม่ค้าฝั่งลาวนะครับเป็นคนลาวเลยนะครับ
แอล เอ็ม โอ้ยมากเลย เขาให้ได้จังอัน
บอก แม่ค้าซื้อไหนนี่ น้องจุ๋มนะครับเด้อน้องจุ๋มเด้อผู้ใดมาเที่ยวทางช่องตาอูนะครับมาแวะได้นะครับที่ร้าน ขายอย่างแน่เนี่ยขายแน่แน่น้องน้องน้องจุ๋ม
ลืมไป
ขายกระเป๋านะครับ
<laughs>
กับบุรีครับ
ลืมบอก
เป็น
ลืมไป ว่าเขาใส่เงินสดเบิดแล้ว <laughs> โอนก็บ่ได้วัน
น้องจุ๋มอยู่ใส่อยู่เมืองคุซุมาบ่เพิ่นคุซุมา ครับจะได้กับ ฝากด้วยครับพี่น้องถ้าเกิดผู้ใดมานะครับ ติดตามช่องมาเดียนะครับ
ถ้าเป็นร้านคนลาวเขาก็พอรับเงิน เขาก็รับเงินต่างประเทศ
อืม
ทั้งเงินไทยเงินลาว
อืม
แต่ถ้าเป็นคนไทยเขาก็รับแค่เงิน
อยู่ข้างบนนี่ก็ส่วนใหญ่ก็สิเป็น พวกเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าบุหรี่ เครื่องจักสานนะครับ แต่ลงไปข้างล่างก็สิเป็น พวกอาหารสดอาหารป่านะครับ ไปแล้วพี่น้องประมาณแวะแล้วครับซื้อน้ำเหรอ น้ำเปล่าบ่ อ่าน้ำเปล่าขายไหนครับแม่ค่ะขายกว่าจักบาท น้ำเปล่า
น้ำเปล่ากว่าสิบบาท
ครับ อันนี้ก็ที่เป็น นะครับ แม่ค่ะซื้อหยังนี่ ฮะ น้องไม้นะครับพี่น้อง
ก็ได้บาทก่อน
ครับเป็นแม่ค้า ฝั่งลาวนะครับคือกันนะครับนี่คือเป็นแม่ค้าของประเทศลาวหมดเลยนะครับ ดูดิ
จากวิน ยังมีคน
โอ้นี่คือเห็ดปลานะพี่น้อง เห็ดเห็ดเห็ดหยังก็ไหมค่ะ
เฮ็ดตีนแฮน
หมดตีนแห่นะครับ เขาไปแกงบ่นี่เป็นหยัง อันอันนี้จักบาทครับเนี่ย
แม่กาก็เดียวหนานี้จากเฮ็ด
อ้าว ครับ ใครสนใจเลยครับเด้อ ไปขายกับไอไอยักหน่อย
แม่กาก็ว่าแน่หัวเฮ็ดเนาะ
อันนี้เป็นบรรยากาศตลาดนะครับ เป็น อายุ ทางล่างนะครับ ของของของตลาดข้างบนที่บาเดชผ้ายางไปเมื่อกี้นะครับ ไปเป็นตลาดสดครับตัวนี้ อาจจะมีเห็ดนี่ พริกพวกผักผลไม้นะครับ อยู่ส่วนนี้นะครับ
สมแล้วที่เป็นสัตว์ดี นับว่าอ้ายบุญโชคดีพบพ่อนาดีที่งามซึ้งใจ
ดูครับ สัตว์
ที่สะดุดหายอยู่นี่
พื้นบ้านหลายนะครับ
สามร้อยเก้าที่สองสองร้อยหก เจอพวกกินสามร้อย จะเมื่ออัน
บรรยากาศนะครับ ตลาดสด
เอาซื้อไปปล่อยก็ได้อันนี้
ช่องตาอูเลย อันนี้เป็นบรรยากาศที่พี่น้องฟังให้นะครับก็ มานั่งอยู่ศาลา ประกอบอาหารนะครับเฮ็ดอาหารกินเองนะครับเอา เครื่องเอาหยังมาเฮ็ดกินเองนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศครับ บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องเป็นยัง บ้านๆอยู่ครับก็ถือว่า ได้ดีอยู่นะครับ บ่ได้เคยมาครับแนะนำบ่าวเดชเลยนะครับ บ่าวเดชก็ย่างไปตัวอีกตัวเดียวแล้วตอนนี้ คือน้องอ่าประเทศลาวนะครับน้องเป็นไก่นะครับนำเที่ยวนะครับของ ช่องบ่าวเดชนะครับวันนี้นะครับน้องชื่อหยังนะครับรายงานตัวเลยครับ
กัญญาค่ะ
กัญญาครับน้องกัญญาตอนนี้เรียนอยู่ปไหนมมไหนนะคะ
มหกค่ะ
มหกค่ะ โอ้นะคะนี่ครับไป มากับมาอุดหนุนน้องเลยนะครับน้องขายส้มตำนะครับอยู่
อยู่ซองตะอูค่ะ
สองตะอูนะครับผู้ใดมาเที่ยวนะครับมาอุดหนุนน้องเลยนะครับ
ร้านอยู่ซอยกลาง
ร้านซอยกลางนะครับร้านน้อง น้องเป็นไก่นำเที่ยววันนี้นะครับ น่ารักป่ะพี่น้องคอมเมนต์มาเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้น้องน้องชื่อยังก่อน
แอน
น้องแอนนะครับน้องแอนเป็นไก่อีกคนนึงนะครับหลังจากน้องน้ำฝน อ่าส้มตำมังหันนะครับทำให้บ่าวเดชกับทีมงานกินนะครับอันนี้เดี๋ยวน้องแอนที่มา อ่าแนะนำนะครับเงินลาวนะครับเงินลาวเขาเอิ้นเงินหยังแอน
เงินกีบค่ะ
เงินเกียรตินะครับอ่าแอนอธิบายเลย
อันนี้ใบแสนค่ะ แต่ว่าคันตกเป็นเงินไทยก็สองร้อยกว่าบาท
ว้าว โอ้พี่น้องพี่น้องใบแสนพี่น้อง
สองร้อย
<laughs> ใบแสน
ตัวนี้หันใบ ใบห้าสิบพันค่ะคันตกเป็นเงินไทยก็ร้อยหนึ่ง
โอ้ ครับ มือมือนี้แอนเอาเงินมาจากบาทรวบรวมเออเอาเอามาจากกีบมือนี้
จำบ่ได้ค่ะ
ประมาณจากประประประมาณจากล้าน
บ่ถึงค่ะ ประมาณ ประมาณบ่ถึงร้อย เออบ่ถึงห้าร้อย
บอกว่าเป็นเป็นเงินกีบมันมันประมาณจากบาท
ถ้าเป็นเงินกีบก็ประมาณสองสามแสนค่ะ
สองหมื่นสอง
สองแสนห้า
สองสองแสนหาครับมือนี้ มือนี้น้องแอนพกเงินมาสองแสนหาพี่น้อง มาเที่ยวมาเที่ยว <laughs> นะครับ
รถปิกอัพ
ตอนนี้ก็เลยมา เบิ่งร้านนะครับร้านขายบุหรี่แล้วก็เรานะครับ ตลาดช่องตาอูนะครับ
เอเอเอาเบียร์ไหวมาเนี่ยฮะ
น้องอันนี้จักบาท
ตัวนี้สามร้อยเก้า
บอก
สามร้อยเศร้าเอ๊
แม่ค่ะ
สามร้อยเศร้า
แม่ค่ะซื้อหยัง
ซื้อแดง
ฮะ
ซื้อแดง
น้องน้องแดงนะครับน้องแดงนะครับผู้ใดมาอยู่สองตะอูนะครับ ใครมาอุดหนุนนะครับน้องแดงเลยนะครับขายบุหรี่แล้วก็เรานะครับนะครับ ผ้าห่ม
เมื่อมาพบน้องเนื้อทองยามก้องลมหนาว ได้มาพบสาว ดอกยาวที่เขาลือกัน มาเยือนถึงถิ่น ดินแลนแคว้นสาละวัน อายอยู่นครเวียงจันทน์คิดอยากผูกพัน กับน้องแก้วตา สาวหน้าใส ให้ไปก็บ่ลืมนา
ครับพี่น้องนี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ ของ ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองนองนะครับ ไทยลาวนะครับ ช่องจุดผ่อนปลนช่องตาอูนะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะครับครับ ขอเชิญชวนนะครับผู้ใดมาเที่ยวอุบลนะครับ ต้องมาเที่ยวช่องตาอูครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ พี่น้องช่องตาอูนะครับ สายสัมพันธ์ไทยลาวนะครับอำเภอบุณฑริกกับเมือง สุมานะครับ ของประเทศลาวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวเดชจะพาไปกินหยังเที่ยวไส โปรดติดตามครับ